จากวิกฤตโควิด -19 ที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคไปอย่างสิ้นเชิง เราต่างคุ้นเคยกับการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์และการใช้บริการ Delivery มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ส่งผลกระทบต่อทุกธุรกิจครับ โดยเฉพาะธุรกิจค้าปลีกที่ต้องเร่งปรับตัวเพื่อให้ทันต่อความต้องการของผู้บริโภคในยุคใหม่ Today X Line Executive Talk episode นี้ เราจะไปคุยกับหนึ่งในยักษ์ใหญ่ไปเจาะลึกถึงกลยุทธ์ของห้างโลตัสค้าปลีกขนาดใหญ่ของประเทศไทย ว่าสามารถปรับตัวได้อย่างน่าทึ่งในช่วงวิกฤต และกลายมาเป็นผู้นำด้าน Omni Channel มาดูกันว่าบทบาทของ Line Solution ที่ช่วยโลตัสให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์ มีอะไรบ้างกับผู้อำนวยการอาวุโสสายงานการตลาดจากโลตัส คุณวรวรรณ เพียรลิขิตวงศ์ครับ
ช่วงสัก 5 ปีหลังมานี้เฟิร์นรู้สึกว่ามันมี
อืม
needs ของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปเลยอยากรู้ว่า
อือฮึ
Lotus ณปัจจุบันเนี้ยค่ะ มีการวางกลยุทธ์ของแบรนด์เป็นยังไงบ้างคะ
โลตัสเนี่ยเราอยากจะเป็นจุดหมายปลายทางของ Smart Solution ให้กับลูกค้าเนอะแน่นอนหนีไม่พ้นการทำยังไงให้ชีวิตของลูกค้าง่ายขึ้น
ค่ะ อืม
สะดวกขึ้นสบายขึ้น
ค่ะ
จะเห็นว่า Lotus เราจะโฟกัสในการที่อยากจะเป็น Omni Channel ตอนนี้เราเริ่มมีบริการของบริการออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Same Day นะคะต้องบอกว่าเราเป็น
ค่ะ
Retailer
ค่ะ
เจ้าแรกเลยที่สามารถเอาอาหารสดเนี่ยส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ
อืม
แล้วก็มี next day delivery ที่ลูกค้าสามารถเลือก time slot ที่เขาอยากจะให้ส่งถึงบ้านได้ ล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งพัฒนาหรือปรับตัวเราเองเนี่ยให้เป็น Smart Community Center เพราะฉะนั้นเรามีร้านกว่า 2,300 แห่งฉะนั้นเวลาเราเข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของ Community เนี่ยเราปรับเปลี่ยน offer ในร้านของเรา ถ้าเกิดเข้ามาอยู่ในเมืองมากๆนะคะ
ค่ะ
อย่างไอคอนสยามเนี่ยเราก็เพิ่งเปิดตัว Lotus Privé ไปนะคะ
โอ้
ซึ่งก็จะเป็น range ที่เป็นพรีเมียมเป็น imported มาจากต่างประเทศเข้ามาเหมือนกันนะคะ
อืม
จุดที่ท้าทายเนี่ยคือมันมาจากการที่ผู้บริโภคก็ปรับเปลี่ยนตลอดเวลา
ค่ะ
เขามีความต้องการที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันนะคะทุกวันนี้เรามีฐานสมาชิกของ
ค่ะ
My Lotus เนี่ยกว่า 20 ล้านคนมีการเก็บข้อมูลของลูกค้าอยู่เราจะเอายังไงที่สามารถที่จะเอาข้อมูลของลูกค้าเนี่ยมาประมวลผลให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า
ค่ะ
เรื่องที่เราต้องปรับตัวโดยการที่เราอยู่คนเดียวไม่ได้
อืม
เราจะทำยังไงที่เราจะจับมือกับ partner ของเราอย่าง LINE เนี่ย
อืม
ที่มีเรื่องของการสื่อสาร two way communication ที่ทำให้เราสร้าง engagement ที่ดีกับลูกค้าได้มากขึ้น
อยากให้พี่วันขยายความตรงนี้เพิ่มเติมว่าเอ๊ะเราใช้ LINE ทำอะไรยังไง
คืออันแรกที่เราทำเนี่ยก็คือตัวที่เป็น Line Official Account ซึ่ง Line Official Account เนี่ยก็ทำหน้าที่ในการที่ให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่น เรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เราใช้เครื่องมือของ Line มาช่วยเนี่ยก็คือเรื่องของ Line Official Account ที่เป็น Decentralization
อืม
ก็ทำหน้าที่ในการสื่อสารของข่าวสารโปรโมชั่นกิจกรรมดีๆ ที่เข้ามาในแต่ละสาขานั้นๆ เป็น location base ของแต่ละร้านเลยกว่า
ว้า ว ค่ะ
2,300 ร้าน เราก็จะมี Line 2,300 Account ที่เป็น decentralization ที่จะให้ข่าวสาร specific ของแต่ละ
โอ้ ค่ะ
store นั้นๆ ระบบ CRM ในการที่จะให้ personalize reward ต่างๆ personalize value ต่างๆเนี่ยเราก็ทำผ่าน LINE ได้เหมือนกันนะคะเราก็ใช้
อ๋อ
LINE ในการที่จะช่วยเราทำช้อปปิ้งออนไลน์ให้เข้าถึงลูกค้ามากขึ้นลูกค้าบางคนอาจจะไม่ถนัดในการที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ก็ใช้
อืม ค่ะ อืม
LINE ในการสั่งซื้อของได้เลยเช่นกัน
อ๋อ
เราใช้ Rich Menu นะคะซึ่งจะทำให้เป็นเมนูทางลัดสำหรับลูกค้าต้องบอกว่า
ค่ะ อืม
Lotus เราขายของกว่า 2-3 หมื่น SKU ค่ะเพราะฉะนั้นการ broadcast rich message เนี่ยแปลว่าเราสามารถที่จะ
ค่ะ
bundle promotion ต่างๆ หรือ message ต่างๆเนี่ยให้อยู่ในหลายหลายหลายภาพอยู่ใน carousel เดียวแล้วส่งออกไปให้กับลูกค้าได้
เฟื่องทราบมาค่ะพี่วันว่ามีเครื่องมือหนึ่งที่ทาง Lotus ใช้แล้วประสบความสำเร็จมากๆช่วยแชร์นิดนึงได้ไหมคะ
ก็คือเรื่องของ LINE Smart Channel นะคะ
ค่ะ
เราอยากที่จะเข้าถึงลูกค้าเนี่ยกลุ่มใหญ่ในเวลาอันรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะใช้เครื่องมือนี้
อืม ค่ะ
เรา launch แคมเปญที่เราเรียกว่า Summer Funver ในช่วง
ค่ะ
Summer ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
อืม
เครื่องมือเนี่ยเราไปตั้งอยู่ที่ Line Today หน้า Line Weather Ad
ค่ะ อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือว่าพอเมื่อไหร่ที่อุณหภูมิขึ้นไปถึง 40 องศาเนี่ยมันจะมีการ
ค่ะ
trigger ad เนอะซึ่ง ad นั้นเนี่ยก็จะเป็น
อืม
ad ที่ลิงก์กับสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ summer แคมเปญเนี่ยเรามีลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
ที่เห็น ad นี้ของเราเนี่ยกว่า
ค่ะ
89 ล้านครั้งนะคะแล้วก็มีคนคลิกเข้าไปดู
โอ้โฮ
ad เนี่ยกว่า
อ
42,000 คนด้วยกันนะคะและนอกจากนั้นเนี่ย
ื มค่ะ
overall ผลงานหรือ performance ของแคมเปญเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้สูงมากกว่าที่เราคาดหมายไว้ถึง 156% ด้วยกัน
มองกลยุทธ์ของการปรับตัวของแบรนด์ให้เข้ากับผู้บริโภคต่อไปเป็นยังไงบ้างคะ
ว่าเราอยากจะเป็น destination ของ smart solution ให้กับลูกค้าค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือการทำงานกับพันธมิตรทางธุรกิจของเรานะคะ
ค่ะ
อย่างที่เป็น industry leader อย่าง LINE เนี่ยในการที่จะทำไงให้เรื่องราวต่างๆที่ดีๆของ Lotus เนี่ยเข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น แล้วก็สร้าง engagement กับผู้บริโภคได้มากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
ทาง Lotus เนี่ยได้ประยุกต์ใช้โซลูชันต่างๆของ LINE Platform ได้เป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำ LINE Official Account มาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ในการช่วยสร้างประสบการณ์การช้อปปิ้งที่สะดวกสบาย และตรงใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นทำให้ Lotus เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจค้าปลีกในยุคดิจิทัลได้สำเร็จครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.